อ่าสวัสดีครับคุณแฟนนิตยสารมอเตอร์คอร์สนะฮะ จริงๆวันนี้ติดตามต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไลฟ์เปิดเปิดบูธเนี่ยให้ชมกันทุกค่ายเลย นะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นค่ายที่สองแล้วนะฮะ เป็น Harley Davidson นะครับ ก็มีโมเดลใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ตื่นตาตื่นใจกันนะ แน่นอนว่าค่ายนี้ขายดีทุกปีนะว่าปีนี้จะมีโปรโมชั่น ให้โมเดลไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลังๆมานี่ก็มีการขยาย line up นะครับ ไปทาง Adventure Touring นะครับ อย่างเช่นโมเดล Harley Davidson Pan America ที่กำลังเปิด วี ที อาร์ อยู่ด้านหลังด้วย เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ค่อนข้างจะกลับมาทำกิจกรรมแล้วก็การตลาดกันอย่างคึกคักในช่วงหลังมานี้นะครับ
ก็ผมเป็นพิเศษครับจะมาพูดกัน
เอาละฮะก็ เริ่มกันแล้วครับ เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ทีมคณะผู้บริหารของบริษัทสื่อสากลด้วยนะครับ ผมเอกราชมุขีนนท์ครับ เป็น Field Sales Manager ของ Harley Davidson Thailand ครับ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนนะครับผมของ Harley Davidson นะครับในการเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่บูธของ Harley Davidson ในวันนี้นะครับผมในงานนะครับผม Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในงานนี้นะครับทาง Harley มีความภูมิใจในการนำเสนอรถรุ่นรุ่นรถรุ่นรุ่นล่าสุด เก้า รุ่นนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมจำนวนทั้งหมด สิบสี่ คันนะครับซึ่งวันนี้เราได้มีการจัดเรียงบนบูธอย่างสวยงามนี้แล้วนะครับผมอีกทั้งเรายังมีการรวบรวมกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมของ Pan America นะครับผมรถรุ่นเรือธงของเราในปีนี้นะครับซึ่งเราได้มีการจัดไปแล้วเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาดังที่ทุกท่านได้เห็นในวิดีโอที่ได้ชมก่อนที่เปิดตัววันนี้นะครับผม ในรายละเอียดนะครับผมส่วนประกอบต่างๆนะครับผมคอนเซ็ปต์ของบูธต่างๆนะครับผมว่าเรามีอะไรบ้างนะครับผมจะขอเรียนเชิญท่านท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่ดูแลตลาดเมืองไทยโดยตรงนะครับผมจะเป็นผู้ขึ้นมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ Harley Davidson Thailand มีความยินดีในการนำเสนอ product ใหม่ๆอะไรให้ลูกค้าคนไทยในวันนี้ครับผมขอเชิญนะครับคุณนิพนธ์อิทธิพล Country Manager Harley Davidson Thailand ขึ้นมาบนเวทีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนิพนธ์อิทธิผลนะครับดูแลตลาดประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ
อ่าเรามาดูความเคลื่อนไหวในตลาดประเทศไทยจาก Harley Davidson นะครับ
ปีนี้เป็นก้าวที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตของ Harley Davidson
โดยท่านผู้บริหารกันนะฮะ
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราได้เปิดตัว กลุ่มรถในกลุ่ม Adventure Touring Segment นะครับ ซึ่งเป็นรถรุ่นแรกของ Harley Davidson นั่นก็คือ Pan America รถคันนี้เนี่ยเราถูกเรามีความตั้งใจที่จะทำให้นักขับขี่นะครับ ผู้ขับขี่ของประเทศไทยทุกคนเนี่ยไปในทุกๆที่ที่ท่านอยากจะไป ไปสำรวจพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เปิดตัวรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือตัว Sportster S รถรุ่นนี้ก็คือจะเป็นยุคใหม่ของรถในกลุ่ม Sportster ที่มาด้วยขุมพลังที่
สำหรับคนที่อยากรู้ว่า Sportster S เป็นยังไงนะฮะฟ้าบ
มีมีทรงพลังนะครับ เราขอขอบคุณ ทุกๆแรงสนับสนุนจากกลุ่มผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย และเราขอยืนยันกับความตั้งใจในการมอบสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่อง กับประสบการณ์การขับขี่ ที่ได้เห็นในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นท่านจะได้เห็นตามที่คุณเอกราชได้บอก เราได้นำรถหลายๆรุ่น มานำแสดงให้พวกท่านได้เห็นแล้วนะครับ นอกจากนี้เรายังมาด้วยข้อเสนอพิเศษราคาที่ดึงดูดใจ ที่จะทำให้กลุ่มผู้รักจักรยานยนต์ในประเทศไทยได้สนุกและขับขี่กับมันนะครับ และได้ออกทริปไปได้ไกลยิ่งขึ้น ผมขอพูดถึง Pan America อีกนิดนึงนะครับ Pan America เนี่ยเป็นรถในกลุ่ม Adventure Touring ที่อย่างที่บอกว่าแพ็คด้วยเทคโนโลยีมากมายนะครับพรีเมียม ฟีเจอร์ที่พรีเมียมนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับ ตัวต่อไป Sportster S นะครับ เป็น Next Generation ของ Sportster นะครับ ตัวเนี้ย เราในราคาเราก็มาด้วยในราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนเก้าพัน บาท โดยงานนี้เนี่ย นอกเหนือจากรถสองรุ่นที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็ยังมีรถในกลุ่ม Softail แล้วก็ Touring ต่างๆนะครับ ที่ ที่มี มากมายให้พวกท่านนะครับ โอเคนอกเหนือจาก ที่กล่าวมาแล้ว นอกเหนือจากราคาที่ดึงดูดใจแล้วทุกๆการจองในงานนี้นะครับ ท่านจะได้รับ Gift Voucher ห้าพัน บาท ซึ่ง Harley เป็นมากกว่า Product เราเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และต่อจากนี้ทาง Harley Davidson พร้อมแล้วที่จะเชิญทุกท่านพบกับความพิเศษที่จะมอบให้ทุกท่านกับ Sportster S เชิญเลยครับ
เป็นไงครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับผมของบูธ Harley davidson นะครับในปีนี้นะครับผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งการแสดงนะครับผมจากน้องๆโปรโมเตอร์นะครับผมของ Harley Davidson ตรงคอนเซ็ปต์เลยครับผม Look Feel Sound นะฮะซึ่งเป็นตัวตนของ Harley Davidson นะครับหวังว่าคงจะสร้างความประทับใจให้กับพวกท่านไม่มากก็น้อยนะครับในวันนี้นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับลำดับถัดไปนะครับจะขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับจากบริษัทสื่อสากลจำกัดนะครับขึ้นมาให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับคณะผู้บริหารของ Harley Davidson วันนี้นะครับท่านแรกครับคุณชลัชชัยประพัฒน์พงศ์ รองประธานจัดงานควบคุมงานด้านการบริหารงานทั่วไปนะครับท่านแรกนะครับ ท่านที่สองนะครับเป็นคุณวราทิพย์เชยศักดิ์นะครับผมท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมอเตอร์ไซเคิลเอ็กซ์โปจำกัดผู้ดูแลพื้นที่รถจักรยานยนต์ครับขอเรียนเชิญครับ
โอเคครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ
แล้วท่านต่อไปครับคุณนิพนธ์อิทธิพลขอเรียนเชิญเลยครับ
พิธีการเปิดของ Harley Davidson นะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูกันตัวที่เขาเน้นหนักในปีนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยด้านหน้านะครับกับ Harley Davidson Sportster S นะครับ ราคาก็อยู่ในเรท เจ็ดแสนปลายๆนะครับ ซึ่งเขากลับมาในรูปโฉมนี้นะฮะ อาจจะแปลกตาไปหน่อยกับชุดไฟหน้านี้นะหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละ ว่ามีการอัปเดตนะฮะรูปร่างหน้าตาที่มัน มีความสปอร์ตวัยรุ่นมากขึ้นแล้วก็ทันสมัยครับ พร้อมกับเทคโนโลยีนะสำหรับในตัว Sportster S ตัวนี้ ก็มีมาให้แบบจัดเต็มแล้วด้วยนะ ถ้ามีโอกาสนะครับทาง Motocross ไม่พลาดที่จะรีวิวให้ชมกันแน่นอนนะครับ แล้วก็จริงๆตัว Sportster S เนี่ยมาในหลายสีด้วยนะ มีสีขาวสีดำแล้วก็สี น้ำตาลแดงนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะฮะ อย่างตัว Pan America ตัวนี้ก็
ลำดับถัดไปครับ
ขึ้นชื่อครับ
ขอเรียนเชิญผู้แทนจำหน่ายบริษัท Harley Davidson ทุกท่านนะครับผมเชิญขึ้นมาบนเวทีครับถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับกับโมเดล Adventure Touring จากทาง Harley Davidson นั่นเองนะฮะตัวนี้ที่ชมกันอยู่นี่เป็นตัวโมเดลสีดำนะครับ ความสามารถในการ เดินทางไกลนะฮะขับขี่ท่องเที่ยวก็ทำได้ดีไม่แพ้กับ ค่ายญี่ปุ่นเลยแล้วก็ จุดเด่นเนี่ยก็อยู่ที่ความบึกบึนนะครับแล้วก็หน้าตาที่มันมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับสะท้อนกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ฮาร์เลย์เนี่ยที่ ยุคใหม่แล้วนะฮะเขาต้องการที่จะทำมันให้มีความทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่มีอายุนะฮะน้อยลงแล้วก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะส่วนในตัวของ Harley เองนะครับเขาก็มีโปรโมชั่นมารองรับเพื่อนๆได้ดีอย่างเช่นเคยแน่นอนครับแล้วก็ใครที่ยังอยากได้แบบว่า Harley ในโมเดลก่อนหน้านี้นะฮะหรือว่า รุ่นไหนนะครับก็สามารถมาสอบถามได้ที่บูธของ Harley Davidson นะครับที่งาน Motor Expo ได้เลยนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ Harley Davidson ยังไม่มีเปิดรถรุ่นใหม่หรืออะไรอย่างไรนะฮะอย่างไรก็ดีครับถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมติดตามได้ในเพจของเราครับ Motocross Magazine วันนี้นะฮะคลิปนี้เดี๋ยว เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับไลฟ์ของบูธ Harley Davidson นะฮะขออนุญาตไปเตรียมตัวกับบูธถัดไปครับ แล้วเจอกันในอีก สาม สอง หนึ่ง